กับผมร้อยตำรวจตรีสุมิตรไทยเกิดรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางปูเป็นการขโมยปลาในบ่อ
ตาเนี่ยเพิ่งได้วิชาช็อตปลามากำลังลองเลย น่ะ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 
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ทำอะไรของเองอะ
ข้าช็อตปลาดิ
โอ้โหนี่ ใครเขาช็อตปลาในคลองน้ำไหลๆงี้แล้วมันจะได้ปลาได้ยังไง
เอ้าแล้วเอ็งจะให้ข้าไปช็อตที่ไหนวะ
ช็อตในบ่อปลาบ่อที่เขาเลี้ยงปลาน่ะได้ปลาเพียบ
ก็แง่ล่ะก็บอกเขาเลี้ยงไว้อะช็อตลงไปปลาเขาก็ตายหมดเด้ไอ้มักง่าย
เออจริงว่ะปลามันจะได้ไม่หนีไปไหน
เออ
อุ้ยเอ็งนี่ฉลาดจริงๆเลยนะเนี่ย
เก็บของ
เออไป
ไอ้บ้าทั้งคู่นั่นแหละ
อะไรอย่างเรา
เฮ้ย
เอา
ปลาเขามีเจ้าของนะเฮ้ย
ช็อต
โอ้โหเฮ้ยมันช็อตแล้วมันหย่อนลงไปแล้ว
จุ่มไปจุ่มไป
โอ้โหดูสินั่นปลาเขาตายเป็นแพเลย
โอ้โห เป็นไงเพื่อนได้ปลาเพียบเลยเว้ยบอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
เพื่อนนี่เจ๋งเลยว่ะ เฮ้ยตำรวจมา
นั่นไงคุกคุกแล้วขโมยของก็เนี่ย
นี่นี่นี่
หนีไปไหนอะ
เออหนีหนีดิหนี
โดนน้ำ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 ไง
เฮ้ยเฮ้ยโดดไม่ได้โดดไม่ได้ไฟไฟช็อตไฟช็อต ตาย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 ว้ายโอ้ยไอ้พวกไม่มีวัวผสมโดดไปได้ก็เอาไฟช็อตปลาไว้เองเนี่ยยังโดดลงไปเองอีกโอ้โหยเออแต่ดีไปอย่างเข้าใจคำว่ากรรมตามทันก็วันเนี้ยช็อตปลาอยู่เมื่อกี้โดนไฟช็อตเองซะแล้วกรรมติดจรวดแท้ๆเลย
ใช้อุปกรณ์เครื่องมือช็อตปลาช็อตอยู่ในบ่อในตำรวจก็ตกใจหนีกระโดดลงไปในบ่อเจอกระแสไฟช็อตตำรวจก็ช่วยส่งไปยังโรงพยาบาล
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสุมิตรไทยเกิดรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางปูเจ้าของเรื่องช็อตปลาโดนช็อต